โทรศัพท์มือถือราคา เจ็ดพัน frame rate แม่งนิ่งมาก feeling การ touch ต่างๆ ดีครับ ใครที่บอกว่า Realme touch ไม่ดีนะครับ ผมอยากให้เปิดใจลองดู Realme หก Series ก่อน
ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากเรานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่กับคลิป Review นะครับเจ้า Realme หก นั่นเองนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำการ preview นะครับตัวเครื่องแล้วก็แกะกล่องกันไปนะครับหลังจากที่ผมไปใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็พอที่จะรู้นะครับ character ของโทรศัพท์ตัวนี้นะครับว่ามันมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะไปกันทีละจุดตอนนี้ผมใส่เคสเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนตัวเคสเนี่ยคืออันนี้เป็นเคสที่แถมมากับทาง Realme เลยนะซึ่งกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากล้องตัว Realme หกเนี่ยมันจะค่อนข้างนูนมาจาก body เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสมันก็จะต้องทำการอ่า protect นะครับซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้ป้องกันอะไรมากมายคือมันแทบจะแบบป้องกันตัวกล้องอ่ะนิดเดียวเท่านั้นซึ่งถ้าให้ผมแนะนำผมว่าเวลาวางก็ระวังพวกเศษทรายบนโต๊ะนิดนึงเพราะว่ายังไงก็ถึงแน่ๆเพราะว่ามันแทบจะเสมอกับตัวเลนส์กล้องเลยนะครับแต่ว่าการจับถือเนี่ยตัวเคสก็ถือว่าทำออกมาได้ดีวัสดุยางทำได้ดีมากโอเคเรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของตัว body กันเลยนะครับสำหรับเจ้า body ของ Realme นั้นนะครับจะมาพร้อมกับจอ หกจุดห้า นิ้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยนะครับการจับถือเนี่ยอัตราส่วนจอมันเป็น ยี่สิบต่อ เก้า แล้วการจับถือเนี่ยมันจะแคบดีแต่ว่ายาวซึ่งข้อด้อยนะครับคือมันจะเอื้อมนิ้วได้ยากใช้งานมือเดียวเนี่ยถ้าพูดถึงการจะใช้งานมือเดียวคุณจะต้องสไลด์มือช่วยแบบนี้เพื่อที่จะให้ถึงแต่ว่าโทรศัพท์อะออกแบบมาเพื่อใช้สองมือก็แนะนำว่าถ้าใช้งานมือเดียวไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับ Realme หก ตัวนี้นะครับเนื่องจากจอมันยาวมากส่วนในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับอยู่ข้างเครื่องตรงนี้นะครับหลังจากที่ไปลองใช้งานมาแล้วดีมากครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะติดแล้วเร็วไหมครับ คือเราไม่ต้องกดนะครับเราแค่เอานิ้วไปทาบอ่ะมันก็ติดแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะทาบให้ดูนะ ปึ๊บติดแล้วครับอันนี้สำหรับคนที่ถนัดมือขวาเดี๋ยวผมให้ดูมือซ้ายอ่ะสมมติจำลองว่าคนถนัดมือซ้ายปึ๊บมือซ้ายหยิบขึ้นมาก็จะสแกนในตำแหน่งที่เป็นนิ้วนิ้วชี้นะครับก็กด ติดแล้วครับ อ่ะอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ติดครับ ติดครับเนี่ยครับคือการสแกนนิ้วของ Realme หก เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใต้จอจะไม่ได้อยู่หลังเครื่องนะครับมาไว้ข้างเครื่องแต่ทำงานออกมาได้ดีมากนะครับสแกนนิ้วเนี่ยคือคือโคตรไวนะครับ Realme เคลมไว้ว่า ศูนย์จุดสองเก้า วินาทีเท่านั้นสำหรับการสแกนนิ้วแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของสแกนนิ้วที่มาอยู่ข้างเครื่องแบบนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะติดฟิล์มอะไรครับมันก็ยังคงสแกนนิ้วได้ง่ายเนื่องจากมันอยู่ข้างๆไอ้พวกสแกนนิ้วในจอเนี่ยคุณจะต้องหาฟิล์มที่เลือกนิดนึงนะครับบางฟิล์มบางยี่ห้อ อาจจะสแกนช้าสแกนไม่ติดอะไรบ้าง แต่ว่าพอมันมาอยู่ข้างเครื่องอย่างเงี้ยมันง่ายนะครับต่อการสแกนนิ้วแล้วปลดล็อก ส่วนสแกนใบหน้าก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเร็วตามมาตรฐานของโทรศัพท์สมัยนี้นั่นเอง ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอเจ้า Realme หก ซึ่งหน้าจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าจอเนี่ย หกจุดห้า นิ้วเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แอล ซี ดี Panel เป็น ไอ พี เอส เนาะ การใช้งานจริงๆของจอตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากเลยนะ เท่าที่ผมลองเล่นนะครับ ความ smooth ของจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยคือเนียนตามากๆนะครับ การไถ การปัดนะครับ การเลื่อนฟีด Facebook ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้แบบโอ้โหเนียนนะครับ คือมันรู้สึกเลยว่าเออจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเนี่ยแหละคือความต่าง ส่วนในเรื่องของการเล่นในเวลากลางวันนะครับที่เอาไปสู้แสงแดดเฉยๆกลางๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิป Preview ว่าตัวนี้ความสว่างมันอยู่แค่ สี่ร้อยแปดสิบ นิตเท่านั้นนะครับ การที่จะสู้แดดเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะต้องเร่งแสงแบบประมาณเนี้ย ถ้าแดดแรงมากๆจริงๆคือก็ต้องสุด แล้วที่สำคัญคือมันก็ยังสู้ได้ไม่ค่อยดีนะครับ คือความสว่างจอมันน้อยไปหน่อย อ่า อันนี้เป็นจุดข้อด้อยนะครับที่จะต้องใครที่จะซื้อไว้ต้องรู้นะครับ ว่าจอเนี่ยมันไม่ได้สว่างมากนักนะครับ เวลาคุณใช้งานในที่ที่มันมีแสงมากๆอ่ะจอมันจะเกิดการสะท้อนนะครับทำให้มองตัวหนังสือเนี่ยยากมากๆในเวลากลางวัน แนะนำว่าถ้าออกข้างนอกก็เร่งสุดไปเลยครับ เพราะยังไงดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับ ถ้าใครแบบแล้วมันเร่งไว้กลางๆ ผมบอกเลยว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ จอมันสะท้อนหนักมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ในเรื่องของจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แอล ซี ดี ตัวนี้นะ ซึ่งถ้าให้สรุปนะครับความชอบระหว่างจอตัวนี้เต็ม สิบ นะครับใน rate ราคานี้ผมให้ แปดจุดห้า คะแนนอ่าถือว่าดีนะครับ จอตัวนี้สีแสดงผลต่างๆเนี่ยทำออกมาดีนะครับเนียนตาอาจจะไม่ได้สดเหมือนพวก AMOLED แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าผมกลับรู้สึกว่าจอสีที่มันไม่สดมากอะใช้งานจริงๆมันจะสบายตาอ่าจุดข้อด้อยจริงๆก็คงจะเป็นในเรื่องของการสู้แสงที่ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับผมในเรื่องของจอเรื่องถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Messenger นะครับการดูสตรีมมิ่งออนไลน์ต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู Facebook ก่อน การเล่น Facebook เนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ สิบ เลยนะครับ rate ราคานี้คือคือดีงามอะครับความลื่นมัน ไม่ต้องมีอะไรให้บรรยายมากนะครับตัวนี้ไม่ได้กระตุกไม่ได้อะไรนะครับความลื่นไหลเนี่ยดีเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวโหมด Instagram นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ้ย Instagram ตัวนี้ถ่าย Story ชัดไหม เดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอนะครับใน Instagram ขึ้นมาให้ดูนะครับอ่ะไปดูกัน
โอเคครับ ตอนนี้อัดหน้าจออยู่นะครับ Instagram นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าอ่า Realme หก เนี่ยถ่าย ไอ จี ชัดไหมอะไรชัดไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูก่อนอ่ะเอาเป็นว่าแตะโฟกัสปุ๊บถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ อ่ะรูปที่ได้ออกมาก็ประมาณนี้นะ ก็ชัดอยู่นะ ใช้ได้ครับ ถือว่าค่อนข้างชัดเลย เดี๋ยวเราลองถ่ายเป็นแบบโหมดวิดีโอนะครับ แต่ แต่ผมว่าน่าจะต้องมีกระตุกอะตามสไตล์ Android อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ปึ๊บ นี่ครับ โหมดวิดีโอเสียงเป็นยังไงบ้าง โฟกัส โฟกัสไม่ค่อยเข้าครับ คืดคาด อ่ะ ได้ประมาณนี้ เท่าที่ดูนี่ก็กระตุกเลยนะ อ่ะ ซูม นี่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับโหมด Instagram การถ่าย Story สำหรับใครที่สงสัยนะครับภาพนิ่งเนี่ยโอเคทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่พออาถ่ายเป็นวิดีโอก็แน่นอนครับ Android แตกครับแล้วก็มีอาการสะดุด Story บน Instagram ก็ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นจุดด้อยของ Android อยู่แล้วแหละเวลาเราเอามาถ่าย Instagram ยังไงมันก็ชัดสู้ iOS ไม่ได้นะครับต่อให้แพงแค่ไหนเนี่ยถ่ายวิดีโอยังไงมันก็ไม่ smooth เหมือน iOS นะครับอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาที่ต้องรู้ไว้ส่วน Netflix อ่าเน็ตสำหรับ Netflix นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าการแสดงผล Netflix เนี่ยดีมากนะครับตัวนี้ดู Netflix แบบ Full เอช ดี ด้วยนะนี่ครับเห็นไหมครับ แอล หนึ่ง นะครับตัวนี้สามารถเล่น Netflix ความละเอียดสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี คือเป็น แอล หนึ่ง ไม่ใช่ แอล สาม นะอยากซื้อมาเพื่อดู Netflix ผมบอกเลย work มากๆจอตัวนี้คือจุดจุดตัวกล้องเนี่ยที่มันฝังอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะรำคาญตาน้อยมากนะครับเวลาคุณถ่างจอให้มันเต็มเนี่ยทั้งดู YouTube ทั้งดู Netflix เนี่ยผมว่าซื้อมาเพื่อดู Netflix หรือ YouTube ตัวเนี้ยทำออกมาได้ดีมากๆแต่จุดพิจารณาที่อยากจะบอกนะครับก็คงเป็นในเรื่องของลำโพงแบบโมโนนะครับออกล่างเครื่องเนี่ยคือใช้งานจริงๆเนี่ยเสียงมันดังไหมดังครับแต่คุณภาพเสียงรายละเอียดเสียงผมว่าเฉยๆคือไม่ได้ดีอะแต่ก็ไม่ได้แย่แต่พูดถึงเรื่องความดังคือดังสำหรับลำโพงนะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือดังไหมดังครับรายละเอียดเสียงดีไหมเฉยๆกลางๆอันนี้บอกให้รู้นะครับถ้าเป็นอนาคตเป็น Realme เจ็ด หรือเป็นอะไรก็อยากให้พัฒนาเรื่องลำโพงนะครับเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่เป็นแบบสเตอริโอนะครับเวลาเราดูสตรีมมิ่งหรือเล่นเกมเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากกว่าเดิมเยอะถ้าเป็นลำโพงแบบสเตอริโอหรือถ้าจะคิดจะทำ mono ก็ทำให้คุณภาพเสียงดีกว่านี้อ่ะอันนี้เป็นจุดพิจารณาที่ต้องรู้ไว้นะครับว่าลำโพงตัวนี้คุณภาพเสียงกลางๆแต่ดังนะโอเคครับเรื่องต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับซึ่งกล้องเนี่ยอันนี้ต้องแบ่งเป็นสองอย่างในการพูดนะครับก็คือภาพนิ่งกับภาพวิดีโอไปทดสอบมาแล้วนะครับเราเริ่มต้นกันที่ภาพนิ่งกันก่อนภาพนิ่งเนี่ย ทาง Realme นะครับตัวนี้ใส่เลนส์หลักมาให้หกสิบสี่ล้านนะครับแต่เวลาเราถ่ายจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่หกสิบสี่ล้านนะถ้าคุณอยากจะใช้ความละเอียดหกสิบสี่ล้านเนี่ยคุณจะต้องเลื่อนไปที่โหมดหกสิบสี่ล้านนะครับถามว่าไอ้โหมดธรรมดารูปถ่ายธรรมดากับโหมดหกสิบสี่ล้านเนี่ยคุณภาพไฟล์แตกต่างกันไหมนะครับต้องบอกเลยว่าต่างเดี๋ยวผม insert รูปขึ้นให้ดูระหว่างความต่างระหว่างกล้องธรรมดากับกล้องหกสิบสี่ล้านเนี่ยคือเวลาคุณ crop เนี่ยคุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ารายละเอียดนะครับของเลนส์ที่เป็นหกสิบสี่ล้านเนี่ยจะคมชัดกว่าเวลาเรายิ่งซูมเข้าไปเนี่ยกล้องธรรมดามันจะภาพมันจะเริ่มแตกแล้วแต่พอเป็นหกสิบสี่ล้านเนี่ยภาพมันยังคงชัดอยู่อ่านี่คือข้อดีของเลนส์ที่เป็นหกสิบสี่ล้านแล้วก็คุณภาพเลนส์จริงๆเนี่ยผมทำผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆในเรื่องของงานภาพนิ่งอ่ จุดเด่นของภาพนิ่งจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นในเรื่องของ เอช ดี อาร์ คือ เอช ดี อาร์ เนี่ยทำงานได้ดีมากๆอ่ะอยากให้ดูนะครับรูป คือมันชัดมากๆครับรูปแต่ละอย่างที่ผมไปถ่ายมานะครับแต่ว่าจุดสังเกตนิดนึงนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของโฟกัสที่บางครั้งเนี่ยมันยังโฟกัสไม่ค่อยแม่น แต่ว่าถ้ามันโฟกัส auto focus เนี่ยมันถ้ามันโฟกัสเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับรายละเอียด detail ต่างๆของภาพเนี่ยทำออกมาได้ดี รวมถึงในเรื่องของ เอช ดี อาร์ ทำออกมาได้ใช้ได้เลย อย่างเช่นรูป X-Max รูปนี้ รูปนี้ผมแตะโฟกัสที่รถตอนถ่ายรูปเนี่ยภาพข้างหลังเนี่ย background ข้างหลังเนี่ยมันจะขาวหมดเลยนะ แต่พอประมวลผลภาพออกมานะครับซอฟต์แวร์ประมวลผลออกมาเนี่ยเออมันยังเก็บบ้านได้อยู่ มันยังเก็บต้นไม้ เก็บสีของต้นไม้ได้อยู่หมดเลยเนี่ยคือข้อดีของ เอช ดี อาร์ ทำงานออกมาได้ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของเลนส์ macro นะครับเลนส์ macro เนี่ยผมรู้สึกเฉยๆกับมันนะไม่ได้รู้สึกว่าดีอะไร คือด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าความละเอียดมันแค่ สอง ล้านด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆนะครับเลนส์ macro แต่ก็แค่มีมาให้แค่นั้นเองอ่าการถ่าย portrait อันนี้ไปลองมาแล้ว มีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ การถ่าย portrait เนี่ยสิ่งที่ชอบเลยก็คือในเรื่องของ เอช ดี อาร์ ยังคงทำงานได้ค่อนข้างดี แม้เราจะถ่ายในโหมด portrait การตัดขอบเนียนไหม ตรงตัวก็เนียนนะ แต่ว่าตรงไรผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับคือถ้าถ้าสังเกตเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าเออมันยังตัดแบบแข็งทื่อไปหน่อย คล้ายๆภาพตัดแปะเวลาถ้าอยู่ตรงทรงผม ก็ rate ประมาณนี้ก็ถ่ายได้แค่ประมาณเนี้ย <laughs> ไม่ได้โดดเด่นอะไรอะเอาเป็นว่าเรื่องกล้องถ่าย portrait ผมรู้สึกว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับและอีกอย่างที่ไม่ชอบคือมันปิดโหมด beauty ไม่ได้ เวลาเราถ่าย portrait เนี่ยสังเกตได้ไหมว่าตัวแบบอะหน้ามันจะเป็นวุ้นๆเลยเออเหมือนมันพยายามเกลี่ยให้นะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบนะครับอยากให้ปิดได้เพราะว่าเลนส์ธรรมดายังปิดได้เลย แต่พอมาเป็นถ่ายแบบ portrait ปิดไม่ได้ทั้งนั้นเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Realme ทำแบบนี้นะครับความจริงน่าจะให้ปิดได้ทั้งการถ่าย portrait แล้วก็ถ่ายธรรมดาเลย ส่วนกล้องหน้าไปลองมาแล้วกล้องหน้าเนี่ยปิดโหมดฟุ้งฟิ้งนะครับโหมด beauty หมดแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังแอบเกลี่ยหน้าให้นิดนึงเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ งานถ่ายภาพกล้องหน้าเนี่ยส่วนตัวนะผมว่าเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีคือออกมากลางๆ กล้องหน้าที่รู้สึกว่ามันนวลไปสักหน่อยอ่ะไม่รู้เป็นเพราะว่ามัน เกลี่ยหน้าให้ด้วยหรือเปล่านะครับภาพมันออกมาไม่ค่อยคมมากนัก แต่ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยอาจจะชอบนะครับโหมด beauty มันลูกเล่นเยอะมาก อันนี้ถ่ายเมื่อเช้านะครับ รูปนี้เนี่ยเออ detail ค่อนข้างดีนะครับ พอแสงเยอะเนี่ยเออ detail ดีขึ้นมา การเกลี่ยหน้าก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เล็กน้อย แต่โดยภาพรวมกล้องหน้าคุณภาพเนี่ยกลางๆ ไม่ได้ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ประมาณนี้ในเรื่องของกล้อง ส่วนงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอไปทดสอบมาให้แล้วนะครับ กล้องตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอในกล้องหลังเนี่ยสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ใช้งานจริงแล้วไม่ค่อยดีครับ มันค่อนข้างที่จะจึกๆ แล้วก็กันสั่นอ่ะเหมือนไม่มีในการทำงานด้วยระบบ สี่ เค ไฟล์ภาพเนี่ยถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายออกมาได้ครับ เห็นอะไรแหละถ่ายวัตถุถ่ายรถก็เห็นว่าเป็นรถอ่ะนะมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าภาพมันค่อนข้างสั่นเกินกว่าที่จะใช้งานได้จริงประมาณนี้ ส่วนวิดีโอที่เป็น Full เอช ดี นะครับตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้ง หกสิบ แล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส ถ่าย หก แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส มาให้ดูงานคุณภาพก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลย ไม่ได้แย่แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกครับโฟกัสมันยังไม่ได้คมมากนักนะครับใครที่ซื้อมาเพื่อที่จะมาเน้นถ่ายวิดีโอเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ตอบโจทย์มันใช้งานจริงได้ไม่ดีเท่าที่ควรโฟกัสยังมีจึกๆอยู่วัดแสงโอเคนะถ้าถ่าย Full เอช ดี ผมรู้สึกว่าวัดแสงโอเคแต่ถ้า โฟร์ เค ไม่ค่อยดีวูบวาบวูบวาบให้เห็นนั่นเองสำหรับงานวิดีโอส่วนกล้องงานวิดีโอกล้องหน้านะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ชอบนะครับไม่ชอบเลยมันค่อนข้างที่จะกลางๆมากอ่ะมันแบบกันสั่นไม่ค่อยดีนะครับใครเอามาถ่าย vlog ตัวนี้ไม่ค่อยดีเลยนะแล้วที่สำคัญคือ เอช ดี อาร์ ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับวัดแสงมีวูบวาบให้เห็นกันสั่นก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่โดยภาพรวมถ้าให้สรุปจุดเด่นในเรื่องของกล้องจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเน้นถ่ายรูปทั่วไปถ่ายรูปวิวมีเลนส์ ultra wide ให้ใช้ก็บอกเลยว่า โอเค work นะครับตัวนี้คุณภาพไฟล์ภาพถ่ายนะคมแต่งานวิดีโอยังต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับยังไม่ดีอ่าพูดกันตรงๆนะครับเราไม่อวยงานวิดีโอสำหรับผมผมยังใช้ไม่ค่อยได้นะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะโอเคจุดเด่นภาพถ่ายครับภาพนิ่งโอเคชัดจุดด้อยงานวิดีโอแล้วก็กล้องหน้าที่ยังรู้สึกเลยว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะจ๊ะส่วนเรื่องต่อมาอันนี้ใครหลายๆคนน่าจะรออยู่ก็คือในเรื่องของการ test เกมเกมลองมาให้สองแบบก็คือลองแบบไม่อัดหน้าจอแล้วก็อัดหน้าจอนะครับเกมที่ test มีอยู่สองเกมขวัญใจชาวไทยก็คือ อาร์ โอ วี นะครับแล้วก็ พับ จี Mobile นั่นเองสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยไป test มาให้แล้วนะครับ frame rate ของ อาร์ โอ วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด ตลอดเกมเลยเว้ยโคตรงงอะครับโทรศัพท์มือถือราคา เจ็ดพัน frame rate แม่งนิ่งมาก feeling การ touch ต่างๆดีครับใครที่บอกว่า Realme touch ไม่ดีนะครับผมอยากให้เปิดใจลองดู Realme หก Series ก่อนอ่า Realme หก Realme หก Pro เนี่ยผมบอกเลยว่า touch ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะหกอ่ะที่ผมลองเนี่ยไม่อวยนะครับ feeling การ touch ต่างๆแม่งดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือ frame rate ไม่ตกอันนี้ผมไป test นะครับที่ที่ไม่ใช่ห้องแอร์อุณหภูมิห้องปกติอากาศประเทศไทยคุณว่าร้อนปะล่ะคือโคตรร้อนนะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ด องศาตลอดแล้วเล่นเนี่ยสามเกมติดต่อต่อเนื่องนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ย frame rate เกมแรกเนี่ยมันก็หกสิบ หกสิบเอ็ด นิ่งๆนะครับบวกก็อาจจะมีหล่นมาห้าสิบเก้าบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะแปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะมันเกาะหกสิบ หกสิบเอ็ด ตลอดคือ ซี พี ยู ตัว Helio จี เก้าสิบ ที อ่ะแม่งแรงมากเออคือผมต้องมอง MediaTek ใหม่เลยนะจริงๆผมไม่เคยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเล่นเกมได้ดีขนาดนี้นะครับดีมากดีกว่า Snap เจ็ดสองศูนย์ แน่นอนอันนี้ผมฟันธงเลยถ้าเล่น อาร์ โอ วี ยังไงแม่งก็ดีกว่าส่วนในเรื่องของอ่า พับ จี พับ จี เนี่ยกดต่อเนื่องจากเกมที่ เล่น อาร์ โอ วี มา สาม เกมติดนะครับ ก็กด พับ จี ไปอีก หนึ่ง เกม อ่า frame rate เนี่ยเกมนี้สามารถปรับได้สูงสุดที่ เอช ดี อาร์ Ultra ก็คือแทบจะสูงสุดของเกมแล้ว ถ้าสูงสุดของเกมมันจะเป็น เอช ดี อาร์ สูงสุดใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันปรับได้ เอช ดี อาร์ Ultra ซึ่งก็ถือว่ามากแล้วนะสำหรับโทรศัพท์ rate ราคาแค่นี้ ถ้าเป็นพวก Snap เจ็ดสองศูนย์เนี่ยมันจะปรับได้แค่ เอช ดี นะครับ แต่ตัวนี้ปรับได้ถึง เอช ดี อาร์ เลย ก็โหภาพดีมาก การเล่น พับ จี ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยกระตุกนะครับ คือถามว่าลื่นไหมไม่ลื่นครับ ไม่ได้ลื่นมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่น อาร์ โอ วี มา สาม เกมติดด้วย แล้วก็ไม่ได้เล่นห้องแอร์ คือ พับ จี เนี่ยเล่นได้ไม่ได้ลื่นมากมาย แต่ว่าก็ไม่ได้กระตุก ไม่ได้รู้สึกเหมือนมันไม่ได้รู้สึกถึงขั้นกระตุก แต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออสะบัดปืนแล้วมันพลิ้วอะไร มันไม่ได้ขนาดนั้น คือก็ยังเข้าใจว่าเนี่ยคือ rate ราคา เจ็ดพัน อยู่นะครับทำได้ขนาดนี้ปรับภาพได้ขนาดนี้ผมพอใจกับมันมากๆ คือ พับ จี เนี่ยมันพูดยากเพราะว่ามันไม่มี frame rate มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความลื่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอย่างผมบอกว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ลื่นมากนัก บางคนเอาไปเล่นอาจจะบอกว่าลื่นก็ได้อ่าแต่คือไม่กระตุกนะครับ พับ จี ผมเล่นยังไงก็ไม่กระตุก อุณหภูมิสูงสุดนะครับเล่นเกมมา หนึ่ง ชั่วโมงติดกันโดยอุณหภูมิห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยประมาณ สี่สิบเอ็ด กว่าองศาเท่านั้นเอง ก็คุมอุณหภูมิดีมากๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจับได้เลย รู้สึกได้แค่ว่าอุ่นๆนะครับ ก็ในเรื่องของการเล่นเกมเต็ม สิบ ผมให้ สิบ เลยนะ rate ราคานี้คือเกินคุณภาพของผมไปมาก คือแม่งแรงกว่า เอส สิบ Plus ผมอีก เอาง่ายๆนะ คือแม่งแรงแบบสู้กับ flagship ได้อะนะครับ สเปคหน้ากระดาษเป็นไงไม่รู้ แต่เล่นจริงคือลื่นไม่กระตุกนะครับ แค่นี้พอ ส่วนในเรื่องของการอัดวิดีโอหน้าจออ่าอัด อาร์ โอ วี มาให้ดูสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยอัดหน้าจอก็ frame rate จะหล่นมาเหลือประมาณ ห้าสิบ ต้นๆนะครับ ก็จะประคองประมาณนั้นแหละ สี่สิบ มีหล่นมา สี่สิบแปด ห้าสิบ กว่าๆแล้วก็ หกสิบ มันจะหล่นคือถ้าใครที่เป็นสายซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์เนี่ยผมยังจะบอกไปตรงๆว่าเออ frame rate มันตกนะ แต่มันไม่ได้รู้สึกกระตุกนะครับ แต่แค่เฟรมมันตกอ่ะรับได้ไหมรับได้ก็ซื้อนะครับ รับไม่ได้ก็ผ่านประมาณนี้ ส่วน benchmark ต่างๆ อันเนี้ยบอกเลยว่าแรง <laughs> ใช้ได้เลยนะครับ benchmark ต่างๆ ไป test มาให้แล้วทั้ง Geekbench นะครับ คะแนนก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อ่า ทรี ดี Mark ก็ test ให้ดูแล้วนะครับ คะแนนก็น่าพอใจนะ ถือว่าใช้ได้ ก็สรุปในเรื่องของการเล่นเกมครับ ถ้าเล่นเกมแบบไม่อัดหน้าจอนะ คือเป็นคนธรรมดาเล่นเกมทั่วไปเต็ม สิบ ผมให้ สิบ คือลื่นโคตรๆนะครับ ลื่นแบบดี feeling การ touch ก็ดีนะครับ ไม่ได้อวยนะ จริงๆ feeling การ touch ดีนะครับ เล่นลื่น ส่วนในเรื่องของการอัดหน้าจอแน่นอนครับ ยังคุมไม่ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆ มันยังหล่นมาเหลือ สี่สิบแปด บ้าง เหลือ ห้าสิบเอ็ด บ้าง มันยังแกว่งๆอยู่ถ้าซื้อมาอัดหน้าจอโดยเฉพาะประมาณนี้ในเรื่องของเกม โอเคครับ มาในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อม VOOC Flash Charge สามสิบ วัตต์นะครับการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่จบวันแบบสบายมาก สบายมากๆ คือแบตแม่งโคตรอึดนะครับแค่ สี่พันสามร้อย นะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู Screen on Time นะครับตอนนี้แบตผมเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวให้ดู Screen on Time นะเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงกลางครับเปิดจอมาแล้วนะครับ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีอะแบตยังเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับ ตัวนี้คือแบตแบตอึดมากๆอ่ะคือ Screen on time วันหนึ่งนะครับหกชั่วโมงเนี่ยอยู่ได้สบายๆหกชั่วโมงครึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ยผม peak สุดเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่อยากจะลากต่อแล้วก็ก็ชาร์จไปเลยถือว่าอยู่จบวันสบายมากๆนะครับต่อให้คุณเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่จบวันแต่ถ้าคุณแบบโอ้โหบ้าคลั่งเล่นทั้งวันเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าชาร์จสักนิดนึงก็พอแล้วนะครับชาร์จยี่สิบนาทีแบตก็เพิ่มมาเยอะมากๆตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า Realme เนี่ยเคลมไว้นะครับว่าชาร์จศูนย์ถึงร้อยได้ภายในห้าสิบห้านาทีแต่ว่าอันจริงเอาจริงๆผมไปลอง test เนี่ยผมไม่ได้ test แบบแบตเหลือศูนย์เราไป test จนร้อยนะครับเรา test แบบคนธรรมดาทั่วไปก็คือแบตเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีก็เต็มแล้วไม่จำเป็นต้องชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับตื่นมาตอนเช้านะครับเสียบชาร์จไว้แล้วก็ไปอาบน้ำกลับมาแบตเตอรี่ก็พร้อมที่จะไปต่อได้ทั้งวันมันไม่จำเป็นต้องพก power bank เลยนะครับในการใช้งานของผมนะครับคืออยู่จบวันได้แบบสบายมากๆคือดีนะตัวนี้คือแบตเตอรี่ก็อึดชาร์จก็ไวคือคุ้มมากๆครับ เจ็ดพัน บาททำได้ขนาดนี้โอเคครับมาสรุปข้อดีข้อเสียนะครับของ Realme กันบ้างข้อดีเลยที่ผมสัมผัสได้นะข้อแรกจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับลื่นไหลดีข้อดีข้อที่สองเรื่องเล่นเกมครับถ้าคุณซื้อมาเล่นเกมผมบอกเลยว่าคุ้มทุกบาททุกสตังค์ที่คุณจ่ายไปคือ ซี พี ยู แรงมากเล่นเกมแบบสบายอ่ะ อาร์ โอ วี หกสิบ หกสิบเอ็ด frame rate นิ่งๆนะครับคุมอุณหภูมิความร้อนก็ดีซึ่งทำได้ขนาดนี้ผมว่าคุมอุณหภูมิดีมากๆอ่าเรื่องที่สามภาพนิ่งอันเนี้ยดีนะครับภาพนิ่งงานถ่ายภาพนิ่งทั่วไปนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแบตเตอรี่อึดสแกนนิ้วเร็วแล้วก็ชาร์จไว หก ข้อนี้เป็นจุดเด่นของ Realme หก นั่นเองนะครับส่วนข้อด้อยนะครับที่รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของการที่หน้าจอมันมีแสงสะท้อนเยอะเกินไปแล้วก็แสงสว่างของหน้าจอเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันยังสว่างไม่พออ่ะมันควรที่จะสว่างกว่านี้ส่วนอีกเรื่องนึงก็เป็นที่ในเรื่องของลำโพงนะครับคุณภาพเสียงลำโพงเนี่ยใช้คำว่าเบเบไม่ได้ดีอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นข้อด้อยแล้วกันอยากให้ลำโพงดีกว่านี้แล้วก็งานวิดีโออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยครับยังรู้สึกว่าเอามาใช้จริงเนี่ยไม่ค่อยดีนะไม่ดีเท่าที่ควรงานวิดีโอนะเราพูดกันตรงๆนะครับส่วนในเรื่องของการอัดหน้าจอเล่นเกมอันนี้ใครซีเรียสก็จะบอกเลยว่าเป็นข้อด้อยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้ frame rate นิ่งอ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเล่นเกมแบบไม่อัดหน้าจอ work ครับ <laughs> work work ตัวนี้ดีเลยแหละสุดท้ายครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของข้อด้อยที่พบมาก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับใครยังไม่กด subscribe นะครับรบกวนละ กดให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะเดิมครับเห็นใจนักศึกษาตาดำๆผสมขาวคนนี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์แฟนเพจนะครับ Thamtamjai ก็ไปกดกันได้นะครับมีอินโฟกราฟิกสวยๆให้ดูนะครับอัปเดตข่าวไอทีนะครับหรือข่าววงการมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมาเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอดูขอดูก่อนนะครับว่าว่างหรือเปล่าแต่ว่าใครที่ถามว่าเอ้ยไม่ทำคลิปมอเตอร์ไซค์แล้วหรอคือช่วงนี้มันทำไม่ได้นะครับด้วยเรื่องของวิกฤตโควิดด้วยแล้วก็ไม่รู้จะขี่ไปไหนอากาศแม่งโคตรร้อนนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรส่วนการรีวิวสมาร์ทโฟนครั้งหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับก็กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ให้ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแต่แอบใบ้นะอันนี้ไม่ได้ spoil นะแต่จะบอกว่าจะเป็น
iPhone เอส อี iPhone เอส อี ครับ เมื่อไหร่จะขาย ถ้าขายก็เดี๋ยวจะจับมาทำ Review ให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ